ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ วันนี้ปะปี้น้องตี้ทำงานครับ วันนี้ทำงาน กิ๋นข้าวตี้ห้องทำงานนะครับ มีเมนูแก๋งไก่ใส่หยวกครับปี้น้องครับ นี่ครับ มาเด้อครับ ทักทายกั๋นโดยเมนูแก๋งไก่ใส่หยวก เข้ากับบรรยากาศอากาศเย็นๆ ครับ โอ้ย น้ำลายแตกครับ มาครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ น้ำแก๋งหม้อครับ หอมครับ หอม หวาน นี่ครับ หยวกกล้วย แก๋งต้นกล้วย